พิสูจน์เอกสารหมายร39แผ่นที่116ระบุว่า พบคราบโลหิตมนุษย์ และ DNA ของบุคคลมากกว่า1คน ติดอยู่ที่ของกลาง รายที่6บริเวณคราบสีแดงเป็น DNA ที่เข้ากันได้ กับ DNA ของนางสาวอิสลิน และนางสาวภัทริดา เมื่อตรวจดูรายงานดังกล่าวเห็นว่า ของกลางรายที่6ก็คือกระโปรงของนางสาวอิสลินหรือกติก ที่สวมใส่ขึ้นเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุไปกับผู้ตายในวันเกิดเหตุ ทำให้น่าสงสัยในเบื้องต้นว่า ผู้ตาย อาจจะไม่ได้ตกเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุถึงแก่ความตาย พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ พรุ่งนี้เราจะมีการเปิดโปงขบวนการล้มคดีแตงโม ระดับชาติ ที่มีทั้งตำรวจ มีทั้งอัยการ มีทั้งหมอ รวมหัวกัน ในการ ทำคดีแตงโม ให้เป็นคดีประมาท เราจะเปิดหลักฐานสำคัญให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และพี่น้องสื่อมวลชนเห็นกันทั้งประเทศ คดีอัปยศของประเทศไทยก็คือคดีของแตงโม ที่ผมเสียเงินไปมากกว่า 700,000 บาท สู้คดีให้แตงโมมามากกว่า3 ปี และต้องการพิสูจน์ ความจริงที่ผมเคยพูดเมื่อ3 ปีที่แล้วว่า น้องแตงโม ไม่ได้ถูกใบพัดเรือเสียชีวิต และน้องแตงโม ไม่ได้เป็นอย่างที่นายแซน บอกว่าตกท้ายเรือ วันนี้ศาลอาญารัชดา มีคำพิพากษาออกมาแล้ว ว่าน้องแตงโมเชื่อได้ว่าไม่ได้ตกท้ายเรือ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ คดีน้องแตงโมเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1และก็ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ร่วมหัวกันกับอัยการ นนทบุรี ในการ ฟ้องหลักฐาน ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสืบพยาน แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องแตงโมโดยไม่มีการเสาะแสวงหาพยานหลักฐานตามที่มีการลวงโลกมาโดยตลอด พรุ่งนี้คำพิพากษาศาลจะมีการระบุถึงคำพูดของนายแซน จะมีการระบุบาดแผลของน้องแตงโมจะมีการระบุอะไรอีกมากมายในเรื่องของการแก้ไข GPS ของ เรือลำที่เกิดเหตุ เพื่อให้สอดคล้องกับคนบนเรือ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คดีแตงโมเป็นคดีอัปยศที่สุดในประเทศไทยยิ่งกว่าเชอรี่แอน ที่ตำรวจจับแพะ แต่พรุ่งนี้เป็นคดีที่มีการ ทำให้เป็นคดีประมาท พรุ่งนี้เราจะเปิดหลักฐาน 10 นาฬิกาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พี่น้องประชาชนทั้งโลก จะได้รู้ว่า ทำไมเขากล้าทำคดีแตงโมทำไมเขากล้าเอาน้องแตงโม มาเป็นเหยื่อ ในกระบวนการยุติธรรม ต้นทางกลางทางในขณะนี้เหลือปลายทาง ที่ยังไม่มีคำพิพากษาคดีนายแซนกับพวก แต่พรุ่งนี้ผมจะมีการยื่นต่อพนักงานอัยการ สูงสุด ให้มีการตรวจสอบและขอมีการรื้อคดีน้องแตงโม เนื่องจากศาลจังหวัดนนทบุรียังไม่มีคำพิพากษา นอกจากนี้ยังไม่พอ เราจะดำเนินการกับพยานเท็จทุกปาก ที่มีการเบิกความที่ศาลจังหวัดนนทบุรีไม่ว่าจะเป็นทนายไม่ว่าจะเป็นพยานฝั่งโจทก์หรือพยานฝั่งจำเลย เราจะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับ พยานทุกปาก ที่เกี่ยวข้องกับการ ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อศาลจังหวัดนนทบุรีที่เป็นสาระสำคัญของคดี พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ บาดแผลน้องแตงโม ผลนิติเวช ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ น้องแตงโม ปัสสาวะ ก่อนขึ้นเรือ มีคนบนเรือ รับสารภาพกับตำรวจว่า ห้องน้ำในเรือ ใช้ได้ปกติไม่ได้มีการเสียเหมือนที่มีการออกข่าว ลวงโลก มาตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมา ผมเก็บหลักฐานมากมาย ตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมา ในการเฝ้ารอความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม พรุ่งนี้ ผมจะเป็นผู้เปิด ข้อมูลลับทั้งหมด ให้กับสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่เป็นแฟนคลับน้องแตงโม ให้มาที่โรงแรมนนทบุรีพาเลซ ผมเปิดห้องไว้แล้วห้องแถลงข่าวไว้แล้วในเวลา 10 นาฬิกา เชิญชวนแฟนคลับน้องแตงโม ให้มาดูหลักฐาน ถึงความอัปยศ คดีของอัยการจังหวัดนนทบุรีและตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ที่ร่วมกันทำคดีโดยมีการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ โดยมีการปั้นพยานเท็จ ร่วมมือกันเป็นขบวนการ มันไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับมีข้อหาประมวลกฎหมายอาญาข้อไหนว่าร่วมกันประมาท ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศ ผมอดทนอดกลั้น เสียเงินเสียทอง ไปมากมายกับน้องแตงโม คนอื่นอาจจะท้อแต่สำหรับอัจฉริยะ กูจะสู้ให้ถึงที่สุด ถึงแม้น้องแตงโมไม่ใช่ลูกของกู ถึงแม้น้องแตงโมไม่ใช่คนในครอบครัวของอัจฉริยะ แต่น้องแตงโมคือเหยื่ออาชญากรรมที่น่าสงสาร ที่มีคนบิดเบือน ว่าน้องแตงโมเนี่ย พลัดตกเรือกับเรือด้านซ้าย และโดนใบพัดเรือ และเสียชีวิตจมน้ำในเวลาต่อมา พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศที่รักความยุติธรรมทุกท่าน การต่อสู้คดีของอัจฉริยะกับพวก ร่วมกับนักวิชาการ ในการเก็บหลักฐานสำคัญคดีน้องแตงโม ที่ถูกคนด่าทั้งประเทศมาตลอดเวลา3 ปีว่าไหนดูหลักฐานของมึงสิ ไหนดูหลักฐานมึงดิ ว่าน้องแตงโมถูกฆ่า น้องแตงโมถูกทำร้าย พรุ่งนี้คนที่ด่าผมมึงไปดูที่ การแถลงข่าวที่ โรงแรมนนทบุรีพาเหรด 10 นาฬิกา ไอ้คนที่ด่ากูมาตลอด3 ปีพรุ่งนี้พวกมึงไปดูได้การเปิดหลักฐานสำคัญในคดีอัปยศของนางแตงโม ภัทริดา ที่ไม่เคยได้รับความเป็นธรรมมาตลอดเวลา3 ปี แล้วอ้างว่า น้องแตงโมตกท้ายเรือจมน้ำตายเสียชีวิต พรุ่งนี้พี่น้องประชาชนจะได้เห็นหลักฐานทุกชิ้น ที่พวกเราทั้งหมดทุ่มเทแรงกายแรงใจ เราไม่สามารถเข้าไปอยู่ในสำนวนของ คดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีได้ เพราะตำรวจกันไม่ให้พวกเราเข้าไปเป็นพยาน เรามีร้องขอความเป็นธรรมไปยังอัยการสูงสุด มีการร้องขอความเป็นธรรมไปที่อัยการภาคหนึ่ง มีการร้องขอความเป็นธรรมไปที่อัยการจังหวัดนนทบุรี เราไม่เคยได้รับการเหลียวแล เราร้องไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ท่านก็ให้ผมไปพบ แล้วก็สั่งให้นพสินภูลสวัสดิ์ พลตำรวจโทนพสินภูลสวัสดิ์ พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์กับพวก เอาผมไปดีคัดกัน และสุดท้ายชุดสืบสวนก็ตัด หลักฐานสำคัญทั้งหมดออกจากสำนวนในคดีที่มีการ ฟ้องไปยังพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี ผมจะบอกทุกคนว่า ถ้าบ้านเมืองนี้ ต้นทางกระบวนการยุติธรรมตำรวจ มีการทำหลักฐานเท็จมีการบิดเบือนความจริง คนตาย ทั้งคน มีบาดแผลขาขวาด้านในแผลยาวอยู่ด้านยาวไม่ได้ล้วนฝางที่จะโดนใบพัดเรือได้ ความกว้างรัศมีของใบพัดเรือ3ใบพัด มันเข้ากันไม่ได้กับบาดแผล มีคนบอกว่าบาดแผลเกิดจากใบพัดเรือ มีการปั้นแต่งละครขึ้นมากันมากมาย ผมบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า คดีน้องแตงโม จะเป็นคดีอัปยศที่ถูกตา ตึงไปทั้งประเทศ คนที่เป็นพยานในคดีน้องแตงโมทุกคน ต้องถูกผมดำเนินคดีอาญา ฐานเบิกความเท็จต่อศาลฐานให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานทุกคน ผมยืนยัน แล้วก็สาบานต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า ผมจะทำคดีน้องแตงโม ให้คืนความเป็นธรรมให้กับน้องแตงโมให้ได้ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแม่ของน้องแตงโมแล้วในขณะนี้ ดังนั้นพรุ่งนี้ไม่ต้องเสือกมานะแม่น้องแตงโมไม่ต้องเสือกมาที่โรงแรมนนทบุรีพาเลท ถ้าคุณมา เราจะให้เจ้าที่การ์ดของเราหิ้วคุณออกจากโรงแรมนนทบุรีพาเลททันที เดี๋ยวจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ความเจ็บปวดถ้าผมมีลูกสาวแบบแตงโม ผมต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกของผม ที่ถูกคนเรือ ใส่ร้ายใส่ความ ทำหลักฐานเท็จ